สวัสดี เอฟ ซี นะจ๊ะ จำแมว ถุงเงินถุงทองกันได้ไหมเอ่ย มาแจกความสดใสให้ชมนะจ๊ะ ถุงเงินถุงทองเองนะทาสจ๋า ดูสิ ที่นอนนะ มีตั้งหลายจุดก็ไม่นอนนะจ๊ะ ชอบมานอนเบียดกัน นอนรักกัน นอนแบบนี้แหละ ชอบมาก ไอ้ที่แคบๆนะชอบมากเลยนะจ๊ะทาสจ๋า มาชมความน่ารักแจกความสดใสกันในวันหยุด เช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะทาสจ๋า พร้อมฟังเพลงเพลินๆนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไม่กดข้ามสปอนเซอร์นะจ๊ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆบ้านเนาะ มีความยาวประมาณ สองนาที สิบห้าวินะจ๊ะ เอฟ ซี เราจะมาชมความน่ารักตอนท้ายคลิปนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูตาโต้ด้วยนะ ไม่ได้ว่ามีแค่นี้นะจ๊ะ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกัน แต่ว่าตาโต้ไม่ได้เป็นพี่น้องกับเขานะจ๊ะ แต่ว่ามาอยู่ด้วยกันก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันสามตัวนะจ๊ะ สองพี่น้องเขาก็จะนอนนะจ๊ะ แล้วฮังแมวก็มีแต่ว่าไม่นอน อันนี้ความจริงแล้วมันเป็นตะกร้าของน้องตาโต้นะจ๊ะ ก็มาแย่งน้อง น้องก็ไม่ได้นอน น้องก็ยืนร้องอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ นี่ไง เข้าครัวดีกว่า ทาสมาเร็วๆเร็วๆ ตาโต้หิว ดูนะจ๊ะว่าทำอะไรได้บ้าง อืม จะกินก็ต้องแตะแตะ เห็นไหมจ๊ะ ทำได้ตัวเดียวจ้ะ แตะแตะแบบนี้ อ๋อ แตะแตะ ไม่งั้นไม่ได้กินนะจ๊ะ จะกินก็ต้องใส่ ใส่ให้ถูกอัน ไม่ถูกอันก็ไม่กินอ่ะ งง งง มีความงง ต้องเอาให้ถึงปากนะจ๊ะ อาหารเม็ด ไม่งั้นไม่กิน กระป๋องก็ต้องเขียนชื่อไว้สามตัว น่ารัก นี่ เห็นไหม ตาโต้ก็ไปกิน สองพี่น้องตัวนี้ก็นอนรักกันนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะจ๊ะ บายบาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะจ๊ะ